ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป การเซตตู้นะครับ จุดหัวแก๊สแบบสามหัวจุด อันนี้เป็นตู้ที่สองนะครับ ตู้ที่สองใบนี้นะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีนะครับ ตัว วัดความชื้นด้วยนะครับ และตัว ปรับความเร็วรอบพัดลม นะครับ ฟังก์ชันการทำงาน ก็คล้ายๆของเดิมแต่ ของเดิมเนี่ยจะลักษณะการเปิดปิดตัว สาม สามหัวจุดนี้ จะเปลี่ยนจากการปิดเปิดแก๊สนะครับ เป็นการปิดทั้งระบบหัวจุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปิดถ้าเป็นของเก่าเนี่ยถ้าเราปิด ปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวไฟอาลาร์มตรงนี้เขาก็จะดังขึ้นนะครับ จะทำให้ มีเสียงดังเตือนตลอดนะครับ ที่เราปิดวาล์วแก๊สไว้ นะครับ ตอนนี้ก็เลยทำการแก้ไขนะครับ ปรับปรุงระบบโดยการ ใส่ตัว control ตัวนี้ให้ถ้าเราปิดก็คือปิดระบบทั้งหมดนะครับ ปิดปิดระบบของของ หัวแต่ละหัวได้นะครับ แล้วก็ การทำงานก็ยังคงจะ เหมือนเดิม นะครับ ก็คือ จะมีสองโหมดนะครับ โหมด Manual Control กับโหมด Temp Control นะครับ แล้วก็มี Timer ตัวนี้เป็นตัวคุมเวลานะครับ ตัว Timer นี้ตัวนี้จะทำงานตอนที่ เราปรับไปอยู่ในฟังก์ชัน Temp Control นะครับ แบบอัตโนมัติ ตัวควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการ ควบคุมเวลาตามที่เราต้องการ กำหนดให้ทำความร้อนนะครับ ตามเวลาที่เรากำหนด นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยเราก็เปิดเบรกเกอร์ข้างในเหมือนกับตัวเก่านะครับ พอเปิดเบรกเกอร์ปุ๊บเนี่ยหน้าจอความชื้นจะติดอุณหภูมิจะติดนะครับ แม้ว่าเราจะปิด off เอาไว้จะแสดงอุณหภูมิความชื้นภายในนะครับ ตัวพัดลมสามารถควบคุมได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ นะครับ ตัวนี้จะทำงานตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับจะสังเกตว่าพัดลมเริ่มหมุนแล้ว นะครับ แล้วก็ปรับได้ อ่า นะครับ ถ้าเราต้องการลดเบา หมุน volume ได้เลยนะครับ ก็จะทำงานในช่วง ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวจุดแก๊สนะครับ ถ้าเราบิดมาที่แมน แมนนวล นะครับ เขาก็จะ ทำการ จุดแก๊สให้นะครับเปิดหัวจุดนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะทำการ สตาร์ทเรียงกันไปนะครับตามเวลาที่ภายในที่เรากำหนดเอาไว้ นะครับตัวภายในก็จะมี timer นะครับอันนี้ก็คือจุดแล้วไม่มีเปลวไฟนะครับ alarm ก็จะทำงานถ้าเราต้องการปิดนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย เรา ปิดวาล์วแก๊สแต่ว่าตัวนี้ก็ยังดังอยู่ตัวนี้จะดับสัญญาณทั้งหมด นะครับเท่านี้เองนะฮะ นะครับ อันนี้คือ หลักการทำงานของตู้ใบที่สอง นะครับ นะครับข้างในก็ ยังเป็นคล้ายๆกับรุ่นเดิมนะครับจะมี timer สามตัวนี้ทำงานไล่หนึ่ง สอง สามตามเวลาที่เราต้องการกำหนดนะครับให้หัวจุดทำงานไล่กัน นะครับ temp ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกำหนดไว้ที่หกสิบ หกสิบ sec หก อ่าเดี๋ยวดูนะ ดับก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่นะครับเปิดหัวจุดก่อน นะเปิดหัวจุดทั้งสามหัวจุดแล้วก็เดี๋ยวรอให้เขา นะครับ ถ้าถึงเวลาที่เรากำหนดปุ๊บเดี๋ยวเขาจะตัด ปุ๊บเห็นไหมฮะทำการตัดตามเวลาที่กำหนดไว้ได้ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ